เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอทุกอำเภอ ครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายประเทืองเพชรโรจน์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นางบุญนิสาจันโทภาส รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี จ่าสิบเอกสามิตรศรีสองเมือง หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นางทิติวรดาจำวง ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ รักษาราชการแทน เลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี โดยมีนางสุธาทิพย์วัฒนกูล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี อำเภอเมืองเขตเจ็ด นางพวงพกาชีพจำเป็น รองประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดอุดรธานี พร้อมคณะ เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีชั้นสี่ค่ะ การประชุมครั้งนี้เป็นการหารือแนวทางในการเตรียมความพร้อม จัดทำโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพสตรีจังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์การจัดโครงการ เพื่อส่งเสริมให้สตรีได้แสดงออกถึงความสามารถ ความเสมอภาค การเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้มีความรัก ความสามัคคี ส่งเสริมให้สตรีมีความรู้ในการป้องกัน การดูแลตนเอง ครอบครัว และชุมชน เพื่อให้มีความเข้าใจในสถานการณ์ปัจจุบัน สามารถปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมทางสังคม และเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป ตลอดจนความรู้ความเข้าใจในกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะเป็นแกนนำในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเองต่อไปค่ะ
ครับ อันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ